สวัสดีครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้า โคกหนองนา บ้านสวนแสนศรีวันนี้เป็น EP ที่2จะมีวิธีการ วันนี้ได้เตรียม การทำ สารสังเคราะห์แสง สารอินทรีย์สังเคราะห์แสง โดยจะมีวิธีการต่างๆที่เราจะเตรียมมานะครับ ก็อยากให้กับท่านผู้ได้นำ มาร่วมกันทำนะครับผมก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่จะ ทำสารอินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับโดยได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ก็คือ1ขวดน้ำที่เราได้ใส่น้ำไปน้ำในนี้ก็จะเป็น น้ำบ่อนะครับโดยบ่มีสารคลอรีนบ่มีหยังต่างๆเราก็เตรียมใส่ไว้นะฮะก็โดย ขวดก็จะเป็นขวดน้ำอัดลมเพราะว่าจะได้มีแรงต้านในเรื่องของการอัดนะครับอัดเวลาเราใส่เกิดสารเคมีแล้วนะครับเนาะแล้วก็อาจจะมีหัวเจื้อนะหัวเจื้อตีเป็นสารสังเคราะห์แสงตี แดงมาแล้วนะครับแล้วก็มีน้ำปลานะครับมีไข่2ฟองวันนี้เราจะทำไข่2ฟองเพราะว่าขวดมีขวดน้ำเยอะนะครับแล้วก็มีผงชูรสนะมีผงชูรส มีกะปิแล้วก็อีที่ขาดบ่ได้ก็คือเปลือกไข่นะครับเดี๋ยวเราลองมาทดลองทดสอบและทำด้วยกันนะครับแล้วก็ได้เตรียมถ้วย เพื่อจะมาตี ส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ นั่นนี่ก็อาจ จะบ่ได้คล่องนักต่อใดนะครับเราก็ได้เตรียม ถ้วยนะครับเตรียมถ้วยละ แล้วก็จะเอาไข่ นะครับไข่2ฟองนะครับไข่2ฟองที่เราทำมาเนี่ยเราจะเอาไข่2ฟองนะครับโดยตีไข่ เอาไข่ตัวเนี้ยตีใส่ถ้วยทั้ง2ฟองเลยนะครับเนาะ ตีไข่2ฟองเข้าด้วยกันแล้วก็ เมื่อได้ไข่มา2ฟองใส่ท่านแล้วก็คนให้ไข่ตีให้เนี่ย ให้ผสมกันกับไข่ขาวให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ตีไปสักพัก เมื่อไข่เริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ก็เติม เราก็เติมน้ำปลาน้ำปลาจะเป็นยี่ห้อหยังก็ได้นะครับเนาะ น้ำปลานี่เราจะเป็นยี่ห้อหยังก็ได้ โดยใส่น้ำปลา2จ้อนเพราะไข่2ฟองนะครับเราก็ใส่น้ำปลา2จ้อน ใส่น้ำปลา2จ้อนนะครับแล้วก็ ต่อไปเราก็ใส่เป็นกะปินะกะปิ นะกะปิก็จะเป็นยี่ห้อหยังก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น กะปิเป็นเคยนะครับเนาะเป็นกะปิที่เราจะใส่ ก็ใส่1จ้อน ใส่1จ้อน ไข่2ฟองก็ใส่2จ้อนนะครับใส่2จ้อน ใส่อยู่ในผสมไปด้วยกันนะครับเนาะ นี่ก็แล้วก็ใส่ผงชูรส ที่ขาดบ่ได้ก็คือ ใส่ผงชูรสแหม ก็ เอาผงชูรสก็2ช้อนเหมือนกันนะครับทุกอย่างก็2ช้อนเพราะไข่2ฟอง นะครับอันนี้ก็ จ้อนน้อยๆนะครับเราก็ใส่เพื่อเป็นอัน เป็นอาหารให้มันนะครับเนาะแล้วก็ตีส่วนผสมนะฮะตีส่วนผสมให้ ตีส่วนผสมที่เราเอาใส่ไว้แล้วกันเนี่ย คนให้แตกเลยนะครับเนาะตีให้แตกเลย เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตตีให้แตกเลยนะครับ ก็ อาจจะลำบากหน่อยแต่เราก็ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเอาใส่ผสม เป็นสารสังเคราะห์แสงนี่เราก็เอาไว้ใส่เวลาก็ไหม้นะครับก็ เวลาผสมเวลาเป็นแล้วนะครับเป็นสารสังเคราะห์แสงสารสังเคราะห์แสงเรียบร้อยแล้วเราก็ สามารถเอาน้ำมักน้ำสารอินทรีย์นะครับเนาะที่สังเคราะห์แสงเนี่ย1จ้อนนะครับ1จ้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับเพราะว่าเป็นความเข้มข้นสามารถเอาไปฮดน้ำก็ไหม้ครับฮดก็ไหม้ฮดผลไม้รากไม้นะครับสามารถเอาไปฮดได้หลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็ กวนไปเรื่อยๆให้จนไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้เข้ากันนะเข้ากันดีนะครับ เข้ากันดี อันนี้เป็น ที่เกษตรกรนะครับเกษตรกรเปิ่นได้ทำไว้นะครับเนาะได้ทำไว้ เฮากวนไปเรื่อยๆนะครับถ้ากวนเข้าถ้ากวนเรียบร้อยแล้วนะครับเฮากวนเรียบร้อยแล้วก็ใส่เปลือกไข่นะครับใส่เปลือกไข่2จ้อนเหมือนกันนะครับเนาะใส่เปลือกไข่2จ้อนเหมือนกันแต่นี่ก็อาจจะเยอะไปหน่อยก็ได้นะครับเนาะ นะครับ ไข่เนี่ยอันมันจะมีแก๊สนะครับไข่เนี่ยก็จะมีแก๊สอยู่ในตัวก็เป็นอาหารที่ดีสำหรับอันจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ เสร็จแล้วก็ ถ้าได้กลนเข้าอย่างเรียบร้อยแล้วก็ เราก็สามารถเอาน้ำนะครับที่เราเตรียมน้ำก็บ่ต้อง น้ำเนี่ยเราใส่บ่ได้ใส่เต็มขวดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแก๊สออกมานะครับ มีแก๊สออกมาเมื่อ ถ้าเรากลนอย่างเรียบร้อยอันนี้ผมยังบ่ได้ บ่เข้ากันดีแต่นะครับเนาะบ่เข้าดีแต่ ที่ถ้าท่านผู้ชมทำก็คือก ลจนเข้ากันดีแล้วนะครับเนาะจนทุกสิ่งทุกอย่างละลายเข้ากันแล้ว หมดแล้วนะครับดูมันจะดูมีความเข้มข้นนะครับเนาะสารนี่จะมีอันตีไข่เนี่ยจะมีความเข้มข้นเพราะว่ากะปินะครับเนาะกะปิมันก็จะมีกลิ่นน้อย มีกลิ่นน้อยแต่ว่าเมื่อไปใส่เอาในน้ำแล้วก็ ตัวจุลินทรีย์ที่ทำปฏิกิริยากับ สารต่างๆที่ผสมเข้าด้วยกันนะครับ 3-4 อย่างนี้ด้วยกันเนี่ย มันก็จะยังเรา ได้สารสังเคราะห์แสงตีเกิดสีแดงเราต้องตั้งไว้นะครับเนาะ น้ำที่เราทำแล้วเนี่ยเราต้องเอาไปตั้งไว้ตีกลางแดดนะครับเพราะต้องใช้แสงแดดเนี่ย ทำปฏิกิริยากับ ที่เราหมักไว้นะครับเหมือนเราหมักไว้ต้องใช้เวลาน้อยนะครับ ถ้าทำสูตรนี้แต่ละสูตรของอินทรีย์เนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับกว่าจะได้ใจก็อาจจะเวลา เดือน2 เดือนเป็นบาได้นะครับแต่ถ้าเราใส่หัว สาร ใส่หัว สารสังเคราะห์แสง ก็จะเลี้ยวน้อยเพราะจะเกิดปฏิกิริยานะครับอันนี้ก็ถ้าเมื่อเฮาคนเข้ากันเรียบร้อยดีแล้วนะครับเนาะคนเข้ากันเรียบร้อยดีแล้ว ตีหันนี่นะครับเนาะตีหันนี่เขาก็ สามารถเอา ตักเนี่ย ตักใส่นะครับใส่ในน้ำ ที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะตักใส่น้ำที่เตรียมไว้นะครับเนาะ ก็1จ้อน เติมอีกน้อยหนึ่งนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็เอาฝามาปิดนะ เอาฝาปิด ฝาปิด แล้วก็เขย่านะครับเนาะเขย่าสักน้อย เพื่อให้ได้ เข้ากับน้ำนะครับเข้ากับน้ำ เราก็เขย่าน้อยเสร็จแล้วถ้าอยากให้มันแดงนะครับเนาะถ้าอยากให้มันแดง เราก็สามารถเติม หัวเจี้ยนะครับเนาะเราสามารถเติมหัวเจี้ยสารจุลินทรีย์ที่เราเคยหมักไว้นะครับเนาะเอาใส่ไปสักน้อยเพื่อเป็นหัวเจี้ยให้มัน ได้ทำปฏิกิริยาได้เร็วขึ้นนะครับเนาะได้เร็วขึ้น อันนี้ก็ที่นี่เราก็เติมเรียบร้อยแล้วก็ นำไป ปิดไว้แน่นๆนะครับเนาะ เพื่อจะได้บ่ให้น้ำมันไหลออกนะครับเดี๋ยวนี้เราก็ได้สารจุลินทรีย์ที่เรา ได้ทำไว้แล้วก็นำไปตากแดดนะนำไปตากแดดแล้วก็ต้องใจนำ